ครับสำหรับลูกเพจรถบ้านทนายโจ้นะครับ วันนี้นะครับ ทนายโจ้นะครับจะไปซื้อรถ Mazda สามนะครับเป็นรถของลูกค้าที่อยู่แถวประชาชื่นนะครับ ลูกค้าบอกว่ารถคันนี้ลูกค้ารักมาก เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะสภาพดี เป็นรถมือเดียว แล้วก็เข้าสู่ตลอดนะครับ มีประวัติแท้เช็คได้เลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ว่ารถของลูกค้าจะเป็นยังไงติดตามกันครับ ก็ตอนนี้นะครับทนายโจ้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ซึ่งลูกค้าขาย Mazda สามนะครับ เป็นปี สองพัน ผลิตปี สองพันสิบห้า สีแดง ดูรถข้างนอกสวยมากเลยนะครับ ที่ลูกค้าชื่อเนี่ยชื่ออะไรครับ พี่ฝน มองเห็นไหม
มองเห็นค่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนแนะนำหน่อยครับว่ารถคันนี้เป็นรถป้ายป้ายป้ายแดงมือเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้เอง
ใช้เองเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนซื้อเนี่ยพี่ฝนใช้ชื่อใครยังไงซื้อเอ่ย
ใช้ชื่อเอ่อบริษัทน้องสาวซื้อ
เป็นบริษัทน้องสาวซื้อ แล้วพอผ่อนเสร็จอะไรเสร็จ
ก็เลยโอนมาเป็นชื่อพี่ใช่
ก็โอนมาเป็นชื่อพี่ฝนนะครับ ก็คือการใช้ก็คือเป็นลำดับเดียวเลยก็คือชื่อพี่ฝน เดี๋ยวพี่ฝนแนะนำรถนิดนึงครับ รถคันนี้พี่ฝนใช้อยู่ แต่ดูภายนอกนี่ค่อนข้างโอเคเลย
ก็ขับดีนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเครื่องสองพันนะ
เครื่อง สองพัน ใช่ไหมครับ พี่ฝนตัวนี้เป็นเป็นรุ่นอะไรเอ่ย
เป็นรุ่นสองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
เอส
เป็นตัว S นะ
ค่ะก็เป็น
อ่ะครับ
มีระบบสตาร์ท
พุชสตาร์ทดูครับ นี่คือสตาร์ทเครื่องนิ่งๆ
ค่ะ
ใช่
เลย มาแบบเนียบๆกิ๊บๆเลย
ค่ะก็
เนี่ยดู
โดยรวมก็โอเคนะมีทุกอย่างมีบลูทูธมี
อืม
เอ่อมีกล้องถอย
กล้องถอย
มีระบบ i-Stop ที่แบบพอเอ่อเวลารถติดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะดับเพื่อที่จะประหยัดน้ำมัน
อ๋อ อ๋อเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมพี่ฝนครับ
อืม ใช่ค่ะใช่แล้วก็ ก็เบาะหนังสีดำก็ดูแลรักษาง่าย
เนี่ยดูดิครับ ไม่มีช้ำเลย สวยมากๆเลยเดิมๆมาเลยดูดิครับ ไม่มีช้ำพวงมาลัยนี่คมเลย
ส่วนใหญ่ไม่มีใครนั่งหลังอะค่ะก็ก็ขับคนเดียวก็ก็ก็ง่าย
อืม เดี๋ยวพี่ฝนลองดูรอบๆคันเลยครับเนี่ยรอบๆคัน
แล้วก็ ค่ะ
อืม โอเค
อ่ะเดี๋ยวดูรถรอบๆคันต่อ ที่พี่ฝนบอกเมื่อสักครู่ว่า เบาะเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งเลยดูดิครับ เนี่ยลองซูมดูไม่รู้มองเห็นไหม ไม่มีช้ำเลยไม่มีคนนั่งมาก่อนเลย เนี่ยครับ ระบบไฟฟ้า ใช้ได้ดีเลย
โอเคค่ะ
อืม เดี๋ยวเราดู body ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว เราดูเครื่องกัน ข้างหลังรถเนี่ยครับ เท่าที่ผมดูนะเดี๋ยวเอากล้องดูนิดนึงนะ เนี่ยครับ ไม่มีชนไม่มีอะไรเลยเนี่ย ดูตามขอบ มาเนี่ย ตรงมาหมดเลย เนี่ยครับ เนี่ยแสดงว่าท้ายรถไม่เคยชนเลยนะครับภายในใช้สะอาดมากเลยพี่ฝนไม่ไม่ไม่เอาอะไรไว้ในรถเลยเหรอหรือว่าดูเก็บมาแล้ว
จะขายก็เลยเอาเอาเคลียร์เคลียร์ออก
นี่คือรถที่แบบมาถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ สีรถยังสวยมากๆเลย มาดูภายในต่อโอ้พี่ฝนลืมสังเกตแม็ก แม็กใหม่มากสวยมากเลยพี่ฝนตัวนี้พี่ฝนทำมาเท่าไหร่เอ่ย
เปลี่ยนแม็กกับยางพร้อมกันก็ประมาณเกือบสี่หมื่นนะคะ
โอ้แม็กยังแม็กกับยางอย่างเดียวก็เกือบสี่หมื่นแล้วนะครับ เนี่ยพี่ฝนดูข้างในใหม่มากเลย พี่ฝนการันตีด้วยตัวเองเลยว่ารถไม่เคยชน
すごい、すごい。
โอ้โหดูภายในดิครับทั้งทุกจุดเลย อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าแกะยางให้ดู โอ้โหเหนียวมาก เนี่ยครับถ้ารถชนเนี่ยตัวรอยเม็ดอาร์คอะไรพวกเนี้ยมันจะมีการท่อมทำสีแล้วแต่เนี่ยเรียบทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอันเลย เดี๋ยวผมให้ดูทั้งสี่บานเลยแล้วกัน โหภายในสวยมากๆพี่ฝน แอร์นะครับ จอดเย็นฉ่ำเลยครับ ไม่ห่วง ให้ดูอีกทีครับ เนี่ยครับดูได้เลย ไม่มีเลยนะครับไม่มีรอยชนไม่มีร่องรอยอะไรเลย ทำสงทำสีอะไรไม่มีเลย โอเคเมื่อกี้ข้างหลังเราให้ดูไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้าง ขอบยางกระจก ขอบ ตามพวกขอบยางประตูใหม่หมดเลยครับ ดูครับนี่ ดูดิครับเนี่ยถ้าซูมเห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยอะ รอยอาร์คจากโรงงานเดิมครบ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ถ้ามีชนหนักเอามาคืนพี่ฝนได้เลยใช่ไหม
ใช่ถ้า มีชนหนักเอามาคืนได้เลยไม่มีคือมีชนบ้างแต่ไม่มีหนัก
<laughs> ครับ เป็นธรรมดาพี่ฝนขับรถมันต้องมีบางทีเล็กๆน้อยๆครับ
เออกระจุกกระจิกใช่
เนี่ยครับ นี่คนขับนะ ดูเลยครับสวยๆใสๆสวยมากๆดูน็อตทุกอย่างเดิมครบหมดหมดเลย แล้วปกติพี่ฝน maintenance รถยังไงเข้าศูนย์เหรอครับหรือว่าเข้าอะไรยังไงบ้าง
ก็เข้าศูนย์เป็นหลักนะ
ครับ
อาจจะมีบ้างบางครั้งที่บีควิกบ้างอะไรบ้างรีบๆเพราะว่าศูนย์มาด้ามันจะนานหน่อย
อ๋อศูนย์มาด้านนานหน่อย
ใช่พอนานปุ๊บแล้วเราถึงระยะอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยเราก็อ่าเราก็เข้าบีควิกบ้างอะไรบ้างแต่สลับกันแต่สุดท้ายล่าสุดก่อนที่จะขายเนี่ยก็เข้าไปที่พระรามเจ็ดที่มาสด้าพระรามเจ็ด
ครับ ก็คือล่าสุดเพิ่งเข้าศูนย์มาเหมือนกันเข้าศูนย์เมื่อไหร่นะครับพี่
ใช่เพิ่งเข้าศูนย์ ก็น่าจะสัก
เดือนไหนเอ่ย
ไม่ถึง น่าจะพฤศจินี่แหละต้นๆเนี่ย
ต้นพฤศจิกนี้ก็เพิ่งเข้าศูนย์เองดังนั้นลูกค้าได้ไปนี่รับรองได้เลยว่า
ใช่ ไปไป
ศูนย์เนี่ยรับประกันด้วยตัวเองเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่าทุกอย่างถูกเช็คโดยศูนย์หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน ตัวนี้เติมน้ำมันอะไรครับพี่ฝน
ก็ได้ที่ยี่สิบ
อี ยี่สิบได้นะครับลูกค้า
เก้าห้าเก้าหนึ่งอะไรก็ได้
เก้าห้าเก้าหนึ่งก็ได้ โอ้เครื่องเดินเดินเงียบเลยเรามาดูห้องห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับ ดูได้เลยครับซูมได้เลยนี่รถเดิมๆเลยนะ เนี่ยไม่มีรอยชนเลยไม่มีอะไรเลยครับดู ดูตามขอบอะไรได้เลยเนี่ย สติกเกอร์เดิมโรงงานยังติดมาอยู่เลยครับไม่มีชนแน่นอน เนี่ยครับ ดูได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวบังกล้องนิดนึงนี่นี่กล้องกล้องแพนมาทางนี้ก็ได้ เห็นไหมเอ่ยอ่ะ ดูนะครับเนี่ย เดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยมีชนหนักแน่นอนซื้อจากบ้านลูกค้าใสๆเลย น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลย ดูดิครับไม่มีรอยข้องรอยไขอะไรเลยดูบอดี้ถังเลยครับดูฝากระโปรง เนี่ยครับไม่มีเลยผมเปิดให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องดูเนี่ยเปิดให้ดูเลย ไม่มีเลยครับไม่มีชนเลย หน้าไม่มีกระแทกอะไรเลย อืม เนี่ยครับลองดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่เคยเปิด แกะฝากระโปรงเลย เครื่องยนต์เงียบมากเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงมาใกล้ๆดูดูเนี่ยลองดู เงียบเลย อืม มาตอนนี้อาจจะแดดร้อนนิดนึง
อืม โอเคค่ะ
โอเค การันตีได้เลยครับว่ารถสภาพดีจริงนะครับเดี๋ยวพี่ฝนนิดนึงครับ เดี๋ยวทางเต็นท์นะครับจะขอซื้อรถจากพี่ฝนต่อนะครับก็เดี๋ยวเราไปดำเนินการเรื่องเอกสารต่อถ้ายังไงถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับที่จะขายรถกับเราก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครสนใจซื้อคันนี้ทักแชทติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อคุณต่ายได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ